เอ้ยไม่ใช่เราก็มาเล่นด่าน Roblox อีกแล้วนะคะ นี่ก็คือไม่ใช่อีกแล้วสิ นี่นะคะทุกคน นี่คือบ้าน วันฮาโลวีนถ้าเกิดพูดผิดก็ต้องขอโทษด้วยค่ะมันจะเป็นรูปทรงอย่างนี้เลยนะ เดี๋ยวทุกคนแล้วประเด็นนะว่าเขามีชุดใหม่อะไรอะไรมาให้ด้วยนี่นี่นี่จะอยู่แค่นี้นะคะ แล้วก็กางเกงใหม่ บ้านฮาโลวีนนะคะ หรือมันใกล้ถึงแล้วน่าจะใกล้นะไม่งั้น นี่นะคะ นอกบ้านก็จะเป็นธีมร้อนๆนี่มาตรงนี้อีกก็จะ อันนี้ก็คือลงมาก็คือดีมากเลยทุกคนสะดวกมากคือทำสวยมากเลยนะคะ ถือว่านี้เราชอบ โอเคค่ะ เดินลงมา ก็เดินมาตรงนี้ก็จะเจออันนี้นะคะ มันมีบันไดให้ด้วยนะทุกคนก็คือดีมาก แล้วก็ด้านนั้นก็น่าจะเป็นแบบการปึ๊บเปิดประตู เดี๋ยวรีวิวในบ้านก่อนนะคะ มันก็จะเป็นบ้านแบบทั่วไปเลยแต่ที่ดีก็คือดูสิเขาวางแบบโซฟาเป็นที่มากเลย แล้วก็ ห้องครัวก็คือน่ารักมากคุยทุกคน สังเกตมีห้องใต้ดินด้วย โอเคค่ะ ก็จะมีเครื่องซักผ้าอ่ะ มีที่นอนข้างล่าง อ๋อ เผื่อมีคนมา อันนี้อะไร ห้องอาบน้ำ เผื่อมีคนมาใช่ไหมเนี่ย อันนี้เป็นเตียงแบบมากันเยอะๆ นี่ดีมากเลย นี่ก็เป็นห้องครัวแล้วก็มีอันนี้ด้วย นี่ก็คือห้องครัวนะคะ ก็ปกติเลยก็จะมีแค่นี้มีพรม ห้องน้ำก็เป็นแบบนี้เลยนะเอ้าทำไมมันไม่มีที่อาบน้ำแล้วส่วนเปิดประตูปุ๊บดีนะทุกคน ลงมาจึ๊บโอเคมีที่นั่งเล่นรีวิวบ้านจนค่ำเลย เรารีวิวข้างล่างเลยนะคะ พอข้างล่างเสร็จแล้วขึ้นมาดูข้างบนโอเค มีที่นอนอ่ะปิดผ้าม่านก็ปิดได้นะปุ๊บ ปิด ที่นอนแล้วก็อันนี้เราไว้ทำอะไรนั่งเล่นเหรอ น่าจะใช่นะคะ เดี๋ยวเราหาที่นั่งก่อน นั่งอย่างนี้เหรอทุกคนนั่งดูวิวหรือว่าจะนอนเดี๋ยว นอนอยู่ไหนทุกคน โหมดมันเริ่มเยอะแล้วนะคะ อ๋อนี่นะคะ หรือว่าจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็อุ๊ยอันนี้ห้องน้ำอยู่ข้างบนสวยมากเลยทุกคน เนี่ยทุกคนคือแบบเวลาอาบน้ำก็แบบไม่ต้องกลัวอายนะก็มีผ้าม่านปิดแล้ว ทุกคนนี่โต๊ะเครื่องสำอาง อ้าววันนี้ฉันอยากแบบน่าจังเลย เฮ้ยทุกคนดีมาก นี่อะไร โอ้ทุกคนเขาแยกเป็นห้องให้เลย ชึบชึบนี่ก็คือตู้เซฟแล้วก็เสื้อผ้านะคะอยู่ในนี้ แต่จริงๆเรามาแต่งตัวในนี้นะคะ โอเคค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวขอแต่งตัวอย่างนี้กันก่อน ใส่ตัวไหนดี มีแต่ตัวน่ารักนะทุกคนบอกไว้เลย โอ้โห เสื้อมันไม่ได้ปะเสื้อมันไม่เข้า มันไม่ค่อยสวยนะ กางเกงนี่เลยค่ะคิดยากแล้ว โดยรวมนะก็คือน่ารักมาก แต่เมื่อกี้เราแต่งแบบเมื่อกี้มันโอเคมากเลย เอาประมาณนี้แล้วกัน แต่เราเอาตัวไหนดี เอาตัวนี้หรือตัวนี้ดี โอเค เอาตัวนี้แล้วกัน เดี๋ยวจะเปลี่ยนสีบ้านเป็นสีที่เราชอบ สวยนะ สวยยิ่งกว่าเดิมเลย ผมก็คือเปลี่ยนทุกคนปกติผมมัน ปกติเขาจะไม่เปลี่ยนผมให้กันนะทุกคนก็คือดีมากเลยเขาจะเปลี่ยนของในบริเวณสวยเลิศค่ะถือว่าชอบนี่ก็คือบริเวณข้างนอกบ้านนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ อาจจะรีวิวบ้านหลังนี้แค่นี้นะคะ นี่ก็จะมีแค่นี้หรือเปล่า ใช่ เดี๋ยวมาดูรถก่อนเผื่อเขาอัปเดต โอเคค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับการรีวิวบ้านฮาราวีนอ่ะพูดผิดอีกแล้ว ก็จะประมาณนี้เลย ก็อุ้ยหลังใหญ่นะ เดี๋ยวค่ะคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งคลิปนี้สั้นมาก บ๊ายบาย